สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Aommie TV นะครับ ก็วันนี้มาแปลกหน่อย วันนี้ผมมาเล่น The Strongest Battlegrounds กับเพื่อนผมนะครับ อ่า นี่ก็ map ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอเคก็มาเริ่มกันเลยไปไปหาเรื่องคนกันเพื่อน โอเค เปิดมาก็เจอเลย เปิดมาก็เจอเลย
ช่วยขอดูหน่อยเพื่อน
โอโอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยว มันต้องกดเริ่มจาก skill skill กด Q ไม่ใช่เหรอ
ใช้นะแบบนะดูนะดูนะ
เฮ้ยหลบได้ว่ะหลบได้หลบได้หลบได้
เฮ้ย มันเรา
หลบได้คือ
อุ๊ย นายระวังนะเพื่อนถ้าใช้ skill นั้นแล้วมีคนเคาน์เตอร์กลับมามันลูกบอลไฟจะกระเด็นไปหา
โอ้ยผมผมใช้ภาษา มันมันมันจะทำให้
โอ้โห
อันนี้มันกลายเป็น
ต้องมัน ต้องติดแบบพูดทุกอย่าง
เรียบร้อยจัดการต่อเพื่อนเขาเอาแล้ว
เลย
โอ๊ะ
เฮ้ยเขาต้องทำโดนนายแฟน
เฮ้ยจึ๊บปึ๊บไม่ได้
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
รอดทัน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 
ใส่ใส่หลังเลย
เป็นต้นไม้
แล้วก็นายก็ไปชาร์จต่อเลยเพื่อนชาร์จต่อเลย
มันชาร์จไม่ค่อยโดนเคาน์เตอร์มันแบบ ตาโลกมันระยะสั้น เลยเอาสิ เฮ้ยเขา
ก็ยิงใส่จิ้ว
มา
ไม่โดนอีก ลงไปเพื่อน เอาโดนต่อย
เฮ้ย
skill หยุดทำงานกันเลยทีเดียว
มันออกแบบนี้อ่ะ
เออเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยอะนายเหมือนเออเหมือนคนอื่นเลยอะที่แบบแบบสู้ไม่ไหวแล้วก็ออกแบบหนีไปเลยอะ
คือแบบถ้าแบบ รู้นะว่าสองหนึ่งก็จริงแต่ว่าเกมนี้มันไม่ได้มีกฎห้ามว่าสองหนึ่งกับเพื่อนห้ามหนึ่งหนึ่งอะมันไม่ได้มีกฎนะ
เออจริงๆเฮ้ยมีคนมา
ไม่ทำกันอะ เฮ้ยคนนี้เก่งคนนี้เก่ง
มาจากไหนครับพี่มาจากไหนครับพี่
เฮ้ยเอาสิระวังปีนหมื่นเก้าพันคิว
ฮะการบอลจริงเลยเหรอเฮ้ยมันจะตึงกันแบบนี้
หนึ่งหมื่นเก้า หนึ่งหมื่นเก้าพันนะเพื่อนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
โหไปเข้าจากไหนเนี่ย
อ๋อ โอ้สิ
เฮ้ยมันมันเอาสองคู่เลยอะนายมันเอาสองคู่เลย
แต่มันระยะสั้น
ช่วยด้วย
เราก็สู้ไม่ค่อยไหว เฮ้ย
เอาสองคู่เลยว่ะ เฮ้ย
นายพยายามใช้ skill สอง skill สามกับ skill สี่อะ skill หนึ่งไว้ชาร์จ
skill หนึ่งเอาไว้ใกล้ๆ
ตลก
แต่ skill สี่อ่ะเราจะนี่ไม่ค่อยได้
ไป ไป เฮ้ยอุ้ยเราเราจะ
เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ต่อยไม่ได้
โอเค
มาละ
ต้องต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ปะได้ปะเฮ้ยได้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 
ต้องสิเราถังขยะแล้วกัน
เฮ้ยจุ๊บเอาไม่หันไม่หันเอาเออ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 จะเอากันแล้วนะปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็
ต้องขอข้าวโพดต่อ
อ่ะเราขอเราขอเราขอจบได้ปะขอจบขอจบ
เอาเอาเลยเอาเลย
ปึ๊บ
จบหมื่นเก้าพัน
ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ยมันใช่
อ่ะขอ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  ปึ๊บ
ไม่นะนายซ้ำศพนายซ้ำศพ
จบ เอาไม่ทันไม่จุ๊บโอ้ไม่ทัน
มันบอกอิวทีมเมอร์
อ้าวได้ดิ ก็
หมื่นเก้าพันคิวยังเอาพวกเราสองคนไม่ลงเลยนะเพื่อน
จริงเหรอคนนั้นจริงเหรอ
ใช่ ใช่
จริงเหรอ เฮ้ยตึงเกินไปปะเนี่ย แล้วก็มีมาว่าว่าเล่นนี่มันเกมนะครับทุกคนอย่าอย่าไปทำตามนะครับอันนี้เป็น เด็กๆสมัยนี้ก็ อันนี้ไปหน่อยแต่ก็ค่อยๆปรับกันได้นะครับก็อย่าคำหยาบในแมปที่แบบเล่นเกมแบบนี้หัวร้อนก็ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับ
เออ
ถ้าเขามาก่อนก็
ไม่
ปล่อยเขาให้พูดไปนะครับก็ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเขาด่าแล้วก็ไม่เสียหายถ้าเกิดว่าแล้วทุกคนห้ามกลับไปคิดครับเพราะว่ามันจะไม่ดีต่อสมองซึ่งการเรียนเราจะลดลงนะครับมันจะทำให้การเรียนเราไม่ดี อ่า
โอเคเอาที่ทำไม่มาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อยผมกวาดได้แล้วหนึ่งผมกวาดได้แล้วหนึ่ง จึ๊บจึ๊บเอา
เรารู้สึกว่าถ้าเป็นตัวตึงกว่ามันอีกนะ
ปุ๊บ เรียบร้อย บง <laughs>
เฮ้ยออมสินมันมันเอาโซนิกมาแล้วเพื่อน
เฮ้ย
บันไลแน่นอน
เอาคนนั้นออกเกมไปแล้วอะไร ใส่ของ
แต่ว่า เอาพันคิวยังไม่ออกสินแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนโซนิกแป๊บนึงนะ
โอ้ไม่นะเพื่อน
แต่เรากลับกัน
ฆ่านายไม่
เราตัวไม่เตรียมเลยอ่ะ
ขอโทษเพื่อน
เป็นไร ออมสินมาทางนี้นี่นี่แต่เราช่วยกันเองตอนนี้เพื่อน
ไหนไหนไหนอยู่ไหนไหนเฮ้ยจะโดนจะโดนฆ่าแล้วจะโดน
นี่เขาช่วย
โอ๊ย แมน โอเคโอเคโอเค มามา เฮ้ย
เฮ้ยออมสินมีเบคอนมาช่วยเขามีเบคอนมาช่วยเขา
ดีมากเพื่อนมาโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนใจเย็น เบคอนน้อยใจเย็น เบคอนเบคอนกดผิด แล้วกด skill รั้วนะประเด็นอะ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอ่า มาดิ เปิด ulti ครับจังหวะนี้ ปึ๊บพูดพูด runner
ติดได้แล้ว
เอ้ยมันมีคนพูดว่าเราเป็น runner ทุกคน
เอาเปิดติดได้แล้วอ่ะ
มีคนพิมพ์ว่าผมเป็น runner ไม่จริงครับผมผมแค่เล่นปกติตามปกตินะโอ๊ยเอออะ โอ้ผมผมโดนเปิด ulti แล้วครับทุกคนไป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 
ลอง
นี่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  ปึ๊บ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 
เฮ้ย
ปึ๊บ
มันก็มันต้อง
พูด
easy เขาทำคิวมันจะต้อง easy
โอเคผมเจอแล้วคนคนไม่ดีคนหนึ่งนะครับ ไม่ทราบชื่อนะครับทุกคนก็เลยกินเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ โอ้ยผม
โอ้ยเราติดตาย
จะรออะไรครับตาย
ตายนะ
เริ่มใหม่ได้ปึ๊บไม่ได้ก็ปึ๊บแล้วก็เบิร์ดใส่หน้าเลย
โอ้ เฮ้ยหลบได้
จึ๊บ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 ไปนู่นไปนู่นไปนู่นยังไงต่ออ้าวช่วยช่วยช่วยด้วยโดนโดนโดน
สองจำได้ โอ้ยใคร
เดี๋ยวก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเซิร์ฟนี้มีแต่คนแปลกๆโอ๊ะเออ รอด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 
ไปไป
หนียังหนีรอดอยู่
ไปลองใช้ไก่ลอง
ปึ๊บ อ้าว
โอ้
โดนสอย
ยเฮ้ยสองสอง สองสอง
อ้าวสองสองใช่สองสอง เราจะตายแล้วด้วย
เออทำได้ทันยาใส่
เฮ้ยตึงเกินตึงเกินครับเฮ้ยเขาเปิดอันตีตัวแล้วไง
เดี๋ยวนี้ก็หาหุ่นนะ
ไปดี ไปดีกว่า
โอ้ยจะ
เพลงท่าสงสารได้มันเกิดในตัวผมอีกแล้วนี่นี่เวลาผมเวลาผมหนีคนผมก็จะหนีแบบนี้ แล้วก็ผมก็ตายท่านี้ด้วย
สอง เอาพวกเราลงมาสู้กันไหมแบบ
อืมอืมเราไม่แน่ใจเราสู้กับนายไม่เป็นแต่คนข้างหลังอ่ะจะสู้เป็น โอเคตอนนี้ก็ทุกคนอย่าอย่าแบบไอ้นี่อย่าดราม่านะครับว่าผมเล่นไม่เก่งผมเป็นแบบที่เขาพูดจริงๆผมเล่นไม่เป็นครับ ใช่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งไม่ได้เก่งเท่าเพื่อนผมเลย ผมต่ำสุดเลยนะครับ โอเคไปอ้าวโดนสอยครับโดนสอยเรียบร้อยแล้วฮะ กันไม่เป็นครับ กด F ใช่ไหมกัน
กด F กด F กันก็
โอ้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 โดน โดนเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนกับมันนี่แคนมากเลยนะ
ชึบชึบปึ้งเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยเราโดนสอยเลย
ไปนี่มาที่ไหน
เราโดนสอยรัวเลย อ้าวตายแล้ว
เออ
เอ้ยผมผมทำท่าเต้นอันนี้อยู่อ่ะผมคิวแล้ว
เอ้ย เอ้ยเหมือนเหมือนกับพันคิวมันแค้นจัดจัดอ่ะย้ายเซิร์ฟไหม
ไม่เป็นไรเพื่อน
เนี่ยมันมันแบบคือพันคิวมันแบบ
เราก็เล่นเพื่อความสนุกของเพื่อน
แบบคือว่าไม่งั้นจะไม่ได้ถ่ายซีดีนะ ไปไปดู กับไอ้ตัวที่อะไรนะชื่อชื่อแบรนด์ใส่ชุดดำๆที่ชอบได้ไหม
โอ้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 เขาจะฆ่าเราวะเนี่ย
โอ้นายครับ
โอเคผมว่าย้ายเซิร์ฟดีกว่าไม่งั้นมันจะเล่นแบบ แบบมันอยู่ไม่ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ ถ้างั้นก็จะย้ายเซิร์ฟ
โอเคนะ
โอเคทุกคน
นายเลยละมั้ง
ทุกคนมองให้ทันนะตัดภาพไปสามวิปุ๊บ โอ้โห ดูเหมือนคนเยอะนะมีมีคนฆ่าหัวมีคนคนฆ่าสองหมื่นสี่ด้วยอ่ะ
คนสอง
เออหมื่นสองเออหมื่นสองหมื่นสอง
คนสองด้วย
เออมันอันนี้มันเขาเลือกมุมกันใช่ปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปุ๊บ
อุ้ย
อ่าเรามาช่วยแล้วเพื่อน
อ้าวได้จังหวะได้จังหวะพอดีเอ๊ะ โอ้โหเด็กจะตาย โอ้ยตายตรงนี้
นี่เลย ได้ละได้ละ
เอาขอตัวนี้ขอจะเพิ่มเพื่อนเราขอตัวนี้เราขอตัวนี้
โอเคโอเคตอนนี้เพื่อนเพื่อนจำมาได้แล้วครับตอนนี้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยแตกสองเลย อะไรเหรอ อุ๊
เออตอนนี้นายเราอยู่เพื่อนนายถ่ายลงช็อปใช่ปะ
ถ่ายลงคลิปเต็มนี่แหละเพื่อน
แล้วที่ผมว่าจะมาได้ถ้าลงคลิปโอเคเรา
มาได้เวลาผมออกเฉิดฉาย
เหมือนเราจะได้อีโฟนใหม่แล้วนะ
โอเคได้เวลาผมออกเฉิดฉายแล้ว โอเคจะปาถังขยะใส่ใครดีคนนั้นแล้วกัน
เฮ้ยเราเราเราใส่เรา
อ่ะ
ไปปาถึงพยายามใส่เฮ้ยพยายามพยายาม
โอ้โห
มีคนพยายามจะฆ่าพี่
ชึบแล้วก็ชึบอ่ะเรียบร้อย ปึ๊บ
โอ้ย
คนหลังเกี่ยว เอ้านอนตายดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ โอเคฮึบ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 อึ้ม
แล้วมัน
ฮึบ เอาร่างหาย ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ายังไงไม่รู้กระตุกอ่ะผมรู้สึกกระตุก แต่วันนี้นะครับเพื่อนผมวันนี้ผมเจอกีฬามันๆนะครับโอเคเพื่อนผมกำลังต่อสู้อย่างมันๆนะครับ
โอ้ ย
เขาขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็ต่อยเพื่อนผมลงมาแล้วครับก็
โอ้ย
ผมได้น้องไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไปตามผมเองนะครับโอ้โหโอ้โหนายช่วยเราด้วยเราเล่นเราเล่นไม่เก่ง
มาแล้วแล้ว ใช้ได้สี่ใช้ได้ได้สี่
ทาสีไม่รอด
ใช้ได้สี่
ทาสีไม่รอดเพื่อนทาสีไม่รอด
ใช้ได้สี่หนึ่งเพื่อน อุ๊ย เอาดูเพื่อนเก็บ
อ่านี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
เออ
มาได้มาได้มาได้ฮึบ
ที่เหลือเราของขโมยเราของขโมยสวยแล้วตายแล้วนะเราของขโมย
เรียบร้อย
ไม่รอดเลย
แล้วก็เราบอกแล้วว่าอย่าหวังอะไรเรามากเราเล่นไม่ค่อยเป็นแม้เราจะฆ่าคนได้ และแม้เราจะฆ่าคนได้ด้วยความบังเอิญก็เถอะ
หนึ่งร้อยสี่ห้าคนเป็นหนึ่งร้อยสี่คนอะ อะ
ปุ๊บ อ้าวเอ้ยนายยังรอดอ่ะตึงเกิน
อะไร เอ้ย ระวังระวังระวังเกิดเกิดแล้วระวัง
ไปแล้วเพื่อน นายกล้าดียังไงมาฆ่าเพื่อนเรา เด็กไม่ดีต้องถูกสั่งสอน อี แล้วก็เดินชึบแล้วก็ปุ๊บอ้าวไม่ได้ ไม่เป็นไร ฮึบจึ๊บฮึบจึ๊บฮึบฮึบจึ๊บฮึบจิ้ม แล้วก็โดนคูณสามไปอ้าวไม่โดน
ใจมันสาวอ่ะ
มวยนางสาวหวาด โอเค มา ซึบปึ๊บอ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับทุกคนจึ๊บจึ๊บจึ๊บเออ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 จังหวะนี้ครับจังหวะนี้คนจุงเชียงกดเชียงกระเชียงจังเชียงจังจังกระเชียง โอเคเปิดอันติแล้วปุ๊บ หนีครับหนีแล้วก็
ตอนนี้
ปึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นายผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วนะ
ฮะ
ตอนนี้ในช่องนายผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วนะ
เจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ด
เฮ้ยใกล้ถึงพันแล้ว
ต่อในท่านี้เอ้ย โอ้โหหลบทันครับนะครับทุกคนตั้งกึ๊บจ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 ึ๊บกว่าจะเออ มีอะไรผู้สาวกว่าตึงใช่ไหมได้เลยพร้อมพร้อม จึ๊บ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 เรียบร้อยตายแตกหนึ่งเฮ้ยเลือดผมไม่ลดเลยนะครับทุกคน เออ ได้หมดแล้ว เออ จะตายไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปุ๊บเรียบร้อย เอาเพิ่มยังรอดอ่ะ
ตอนนี้นายใช้ตัวอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราเปิดอันติแล้วอันติแล้วเราของเราได้หมดลงแล้ว
เราใช้ตัวอะไร อ๋อไม่
เราใช้ตัวไอ้แขนใหญ่เราเรียกว่าแขนใหญ่
เทเนาะ
มีไซบอกเลย
เฮ้ยสิมีคนบริจาคให้เกมนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านแปดแสน Robux อะ
เขาน่าจะเป็นคนเติมแบบหัวร้อนมากแบบเผลอเติมไปแบบไม่รู้ไม่รู้ตัว
เราเป็นคนรวย เราเป็นคนรวย
เฮ้ยเขาเปิดอันติตัวแล้วนะครับผมต้องหนีส่วนส่วนเลยเขาเปิดอันติ โอ้โห
เฮ้ยเราเรียนหนีมาหาเราได้นะถ้าเราเรียน
ว่าเราถามอะไรเหรอเพื่อน ถ้านายสอยเราก็ อันนี้ก็อีกเรื่องนึงใช่ปะ
ไม่รู้
เออ ใครเปิดอันติจนเราตายเลย
ใจตามนะ
เกือบตายเฉยๆเลือดเหลือครึ่งหลอดเท่านั้น
เอาสิ เสียถ้าหลังที่เราได้มันต้องใช้สองคนนะ
นายสองคนยังไง โอ้โห เพื่อน
อะไร เดี๋ยวสอยใส่แทนนะจ๊ะแตง
เออ โอ้ my god โอ้โหกระตุกไปสักหนึ่งทีเพื่อความสิริมงคลในการคอมที่ผมจะพังในอีกไม่ช้า
กับกระหม่อม สอยใส่บอก
<laughs>
อยู่ดีๆทำนายก็ฝันสุด
กินอะไรไม่ไหว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้เพื่อนบ้านเราจะไม่ ไม่ใช่เศรษฐีก็ตายไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บปิว โดนใคร เราอยู่ใกล้ๆนายได้ใช่ไหมเพราะว่านายมีอันติแต่นายจะสอยเราหรือยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
เราตีหมดแล้ว
ไอ้หนูตัวนี้มันจะฆ่าเรา
ต้องปิดมาหาเราหน่อย
เรากำลังไปหานายตอนนี้เรากำลังบิดคุมคุมคุบอยู่ เออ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 
เอาคอมโบนะ ตอนแรกกะจะคอมโบนี้แต่มันเป็นคอมโบนั้น
หายโอ้โหเราโดนเราโดนเต็มเต็มเลย นายนายอยู่ไหนเพื่อนเราจะไปไฮไฟกับนาย
อยู่นี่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 เอาสิวิธีหนีของเราเร็วกด
ปึ๊บ ได้เลย กดแล้วพายใช่ปะ ปึ๊บ โอเคผม
วิธีหนี
ปึ๊บเรียบร้อยผมโดน ผมโดนบิดผมโดนบิดนะครับ
มาหนึ่งหนึ่งกันเถอะ
โอเคตอนนี้ผมจะสู้กับเพื่อนผมนะครับเพื่อความสนุก ยิ่งขึ้น ก็ ผมรู้แพ้เลยแพ้อยู่ดี <laughs> เออไม่นะ วิธีการหนี ที่ดีมากเลยเพื่อนแล้วน่าจะไม่รอดกลับไปอีกเลยอ่ะ ไป หนีดีกว่าค่ะ
แต่เจอเขาแรง
ปิ้ว ไปหมดเลย ปึ๊บ นิดนึงก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ไม่โดน
เพราะ
เราเล็งเราใช้นี่เราใช้ชิปล็อกไหมเนี่ยมันเล็งไม่โดน
โอ้ฮ่าฮ่า คือกบเฮ้ย
เอ้ย เดี๋ยวไอ้นี่ได้นะชึบ ชึบหนีกัน เดี๋ยวเลือดหมดคิม เฮ้ยผมลงไปข้างหน้า ปึ๊บ ปึ๊บออกไม่ได้ ปี มันช่าง อ้า มันช่างเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยดีเลยดูทรงแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมลอยสวยแล้วไง <laughs> เดี๋ยวนะทำนายนายนายทำไมนายลอยอ่ะเพื่อน
มันเป็นท่า อ่า
นี่นี่
อ่าท่าลอยไม่พอมีท่านี้เลยนะ แต่แบบแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราหยุด skill ไม่ได้ไหนไหนไหน ดื้อตึงดื้อตึงดื้อตึง
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
ดื้อ
นะคะ
ไหนดูสิมีอะไรอีก ปึ๊บเปิดกระเป๋าว้าวเงินขอรับแบงค์นะเพื่อน ไปละ
เออปิดปิดปิด
เออ หนีหนียิงฮิว เบิร์กระโหลกปิ้ว
ไอ้แค่ทำไปเธอไม่รู้เหรอ
ไม่เราไม่มีกระโหลกเพราะว่าหัวเราเล็กแค่นิดเดียวเอง ฮึบ เดี๋ยวก่อน
อ่านว่า จริงจริง ตั้ง จริง
ว้าว ขอจะแบงค์หนึ่งได้ไหมเพื่อนเอาไปซื้อบี วาย ดีก่อน ฮึบ ฮึบอ่า เออเราอยากได้ท่านั้นอะทำไงอ่ะอยากได้ท่านั้น
มาที่กดตัวบีกดตัวบี
บี
แล้วก็มันจะขึ้นขึ้นแล้วก็คลิกบี
เรื่อง
มันจะสูงมันจะเป็นการสุ่มทาง
ตัวบีเหรอ เดี๋ยวก่อนเพื่อนหยุดก่อน เราเสียดายเรื่อง The Storm เพราะว่ามันมันไม่ได้แบบตอนพอโดน skill ปุ๊บมันไม่ได้แบบออกตอบสนองอะไรเลย มันจะไม่ตอบสนองอยู่สักพักหนึ่งเขาก็สักพักตอบสนองซึ่งจะโดนโดน combo อะไรพวกนี้ ซึ่งเราสามารถตอบสนองได้แล้วตอนนี้ก็ตายแล้ว เราสามารถ re เกิดใหม่ได้
ต่อฟังสอง
ปึ๊บ แม่ครับช่วยด้วย <laughs> อยากมีท่าแบบนี้เพื่อนทำไงอ่ะ
โอ้ไม่ แม่ตายแล้ว
นายอยากได้ท่าแบบนั้นนะทำไงอ่ะเพื่อน
นายนายต้องถูก
ทำงาน ปึ๊บ จับมือ นะฮะ
ที่คุกคุม
เฮ้ยอย่าตีสิ อึ๊บเออ
ไม่ไม่ได้
ปิ๊บเอาไม่ได้
ไอ
เอา
โด
ปึ๊บ โอ้เฮ้ยกินเรื่องสิอ้า
จำอะไรผมไม่ได้หรอก
อ่าผมตายแน่ๆเลย แง่แง่ผมตายเลย
ไอ้ปิ้งจ้าปิ้งจีมาตกเต้นตกปังตกเต้น
ว้าวเป็นอะไรที่ Amazing Thailand สมแลนแดนแซงสมแลทรงซอนสมแลทรงแซง
ต้องคนแพ้ตาย
เออเหมือนกันเอ๊ะแล้วมาจากไหนเนี่ย
นั่นแหละมันเหลือแค่
เราเราเพิ่งเข้ามา เราเพิ่งเปิดบ้านเข้ามา อ้าวเฮ้ยเพื่อนอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอะไรเนี่ย บิด นอน What the hell Oh my god เราขอข้ามมาหน่อยเพื่อน
โอเคเพื่อน
เราแค่ต่อยนี่แหละ คอมโบเซ็ต แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีอะไรจะบอกดูนะดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสอนขบวนเรียนน้องข้างใน
เออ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 เบคอนน้อยใจเย็นเออเออ
เฮ้ยใครพูด ดูได้ ที่เราสวนกลับ
อืม ใครเปิดอติอันกว้างใหญ่
บนกำแพง
ฮะ
เปิดดีเห็นแล้วว่าบนกำแพงอ่ะ
เห็นเห็นเห็นอย่าตกมาแล้วกัน
ปูฮะ ปูฮะ
เออเพื่อ
ปูฮะ
ช่วยด้วยเพื่อนลงมาหาหน่อย อ้าวไม่ได้อีก
เฮ้ย ร้อยสไลด์ตก
ตามเพื่อผมตาย
เอ้ยคนแขนเป็นคนแขน เฮ้ยเดี๋ยวสินี่ไม่ใช่เบคอนธรรมดานี่คือเบคอนแปดพัน
นายนายนาย
นี่
เราขอฆ่านายสิบครั้งได้ไหมเพื่อน
เราก็แค่ เราก็แค่พ่อหนุ่มหัวแดงสองพันสี่ร้อยสิบแปดคิว
นายนายเราขอฆ่านายสิบครั้งได้ไหมเพื่อนยี่
แน่นอนแน่นอนบอกว่า
นายอยู่ไหนอะเพื่อน
แต่อย่างแรกเราขอออกแบบนี้ก่อนให้ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวนะ ทำไมตอนนี้ตัวนายติด
เราเป็นลม
ติดตัวอะไร โอ้ไม่เลยเพื่อนลมนายเป็นลมแดดเหรอเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนต้องหัวใจไม่นะเพื่อนอืม
เราเป็นลมแดด
โอเคตอนนี้ผมรู้สึกว่าคอมผมเริ่มบั๊กมากเลยนะ
ฮะ
โอเคนะนายอยู่ไหนเพื่อนนายอยู่ไหน
ได้ เอ้ยเดี๋ยวเราต้องลงแขนค่ะ
ได้เพื่อน
ใจเย็นครับพี่เบคอน อ่า no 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 ไปละ
เบคอนแปดพันคิวกระตุกด้วยมันก็ว้าวเลย โอเคกระเด็นละ
ต้องแบบ ชาร์จเรา
ปุ๊บอ้าว
เอ้า
เดี๋ยวทำไมเราเล่นไปตรงนั้นแล้วทำไมมันยิงนายอ่ะ
นายต้องกด control ค่ะ
ปุ๊บเรียบร้อย เอ้า ฮะ ฮะ
ไปแล้วจ้า
เปิดฮะ เดี๋ยวตะกี้เนี้ยตะกี้นี้ความร้อนน่าจะเครื่องร้อนมั้งแล้วก็กระตุกด้วยภายในตัว เพราะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นนายบินได้อ่ะ
ไปแล้ว
ตะกี้นะ
ก็เมื่อกี้เราเป็นไงเพื่อน อ่ะ ออมสิน
เดี๋ยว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 ทำไมเรายิงเบคอนทำไมมันไปออกตรงนั้นอ่ะ
ออมสิน ออมสินอืม
ไม่เรามีพยาน จริงๆ หรือเปล่า
เพื่อ
เรากำลังอ่านคลิปอยู่นะเพื่อนมันเรามีพยานเต็มคนเลยทั้งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนหรือมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้น ฮึบ
ไอ้ติ๊กสาวติ๊ก
เฮ้ยทำไมเลือดคนนี้ไม่ลดเลยอ่ะนายเลือดเบคอนทอยไม่ลดเลยอ่ะ
โอ้โหให้แก นี่คือมันโจมตีพวกเรา จะลดไปเหลือสองสิบหลอดที่โจมตีที่พวกเราโจมตีมัน แต่แต่ของ สินใช้ skill สามใส่เราที
skill สายชาร์จอยู่
โอ้ทีนี้ก็วาง แล้วมันไม่ตายเออก่อนจะมีไปคนสองคน
skill สองไปก่อนแล้วกัน
ลาก่อน
โอ้ เราก่อนเพื่อนตายทั้งคู่เลยอ่ะ
เออ
ulti อะไรวะ
แล้วคนตายแล้ว
ulti อะไรตอนนี้ผม
สู้กันก่อนเพื่อน
พยายาม ฮะ
สู้กันสนุกกว่า
ไม่เอาเพื่อนเราขอหน่อยเพื่อน
สู้กันสนุกกว่า
ดี เอาไม่ไป
ไม่ได้ ไป
skill ไม่ไปเอา จะตกมากเลยจังหวะนี้ ปึ๊บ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 ฟิว ฟิว เอาเฮ้ยเฮ้ยไปไหนครับเนี่ยฟิว ปึ๊บ เออ ตืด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 มามาเข้าวงเออ
โอ้เพื่อน
เอา แล้วก็ปึ๊บเรียบร้อย ใช่ปะ
โอ้
อ่ะฮะ
ดูเหมือนว่าเราต้องไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบายเพื่อน เจอกันวันใหม่
ไม่ไป
บ๊ายบาย
เอาคนดูข้อ
โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายทุกคน เจอกัน นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมทำคลิปเรื่อยๆนะ